สวัสดีครับมาพบพ้อกับบ่าวแซ็กอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวแซ็กก็มี เห็นจานนะครับจานเตรียมมาสองใบ นี่ครับสองใบสาม ผมเอาแค่สองใบนะครับ มี จานสองใบแล้วก็ กรรไกรนะครับ กับช้อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวแซ็กมื้อนี้จะมา มาเบิ่งกับข้าวทหารเนาะครับ ว่าทหารเขากินอิหยังเนาะครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยนะครับ บ่าวแซ็กก็ได้ อาหารทหารนะครับ เป็น แกงพะแนงไก่เนาะครับ
เดี๋ยวยังบ่พูด
เป็นเขาบอกว่า อาหารพร้อมรับประทานนะครับก็คือแกะกินได้เลยเนาะเดี๋ยว ลองมาเบิ่งกันนะครับ
A few moments later.
ก็ ข้างในมันก็มี อันแรกนะครับเป็น แกงพะแนงไก่นะครับ แกงพะแนงไก่ อันที่สองก็เป็น เป็นข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลิก็คือข้าวเจ้านะครับสามร้อยกรัม แล้วก็มี น้ำปลานะครับให้มาสองห่อนะครับ แล้วก็ เมนทอสนะครับ กลิ่นมิ้นท์นะครับสามเม็ด ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยว เอา เอาที่นะครับ เอาสิมาแกะเบิ่งเข่าก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่กรรไกรนะ มันเป็นแข็งๆนะครับบ่ฮู้ว่าสิกินได้อยู่บ่ แต่ว่าเขาก็ว่า กินกินได้เลยเนาะครับ ผมสิกล้ากินบ่เนาะ มันเป็นแข็งๆเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวก็
A few moments later.
นะครับพี่น้อง เอาไว้ตรงนี้มันแข็งมาก
เอาให้อุ่นก่อน
นี่นะครับเขา เขาบอกว่ากินได้เลยจักแม่นอยู่บ่เดี๋ยวเราจะกินให้เบิ่ง เป็นอาหารของทหารไทยเนาะครับ เขาก็บ่ฮู้ว่าเขากินจั่งซี้อีหลีอยู่บ่เนาะ ก็ แกงพะแนงไก่ น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัม น้ำหนักเนื้อไก่ห้าสิบห้ากรัมนะครับและเครื่องปรุงเจ็ดสิบห้ากรัมเดี๋ยวเรามา แกะเบิ่งนะครับ แกะเข้ามานะครับ มันก็เป็น กับข้าวนะครับ กับข้าวคือจั่งอาหาร อาหาร แช่แข็งตามเซเว่นนะครับ เดี๋ยวมาเทไป นะครับ มันก็จะมีเนื้อ เนื้อไก่นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น บักแข้งนะครับ บ้านผมเอิ้นบักแข้ง แต่ว่า ภาคกลาง เขาเอิ้นหยังบ่รู้ จำบ่ได้ นี่ก็เป็นกับข้าวนะครับ นี่ก็เป็นข้าว ข้าวนี่ ถือว่าบ่ผ่านนะครับ แต่ว่ากับข้าวนี่ ก็ ก็น่า น่าจะกินได้นะครับ
กินกันเบิ่งดูบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองนะครับ หน้าตานะครับ คะแนนเต็มสิบให้สองนะครับ
A few moments later.
รสชาติก็พอกินได้นะครับ ถือว่าพอกินได้ สำหรับ ทหารนะครับที่จะไปรบ แล้วก็ แล้วก็มี ลูกอมนะครับ เมนทอสอาจจะให้มาดับกลิ่นปากนะครับ เพื่อรบไปรบไปอาจจะปากเหม็นนะครับ บ่ได้แปรงฟันหลายมื้อ เขาก็ให้ลูกอมมาสามก้อนนะครับ ลูกอมนี่ถือว่าให้ผ่านนะครับ ถ้ามัก เดี๋ยว ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวแซ็กแหน่เด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ